บทที่ เก้าสิบสี่ การตายหมู่ จำนวนของดวงจิตที่อาสาไปทำงานในห้องเครื่องจักรวาลในรูปแบบที่คุณทำนี้ ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมากในสายตาของคุณ แต่ก็ยังถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับดวงจิตทั้งหมดในจักรวาล แล้วจะยิ่งน้อยถึงน้อยที่สุดเมื่อนับจำนวนดวงจิตที่สามารถย้อนกลับออกมาได้ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยที่คุณจะได้รับการยกย่องเช่นนี้ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่เหล่าดวงจิตที่อาสามาเกิดเป็นสัตว์และพืชบางกลุ่มบางประเภทจะต้องทยอยกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระเจ้ากันบ้างแล้ว การเรียกคืนดวงจิตนี้บางครั้งคุณอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์การตายของพวกเขาครั้งละมากๆในคราวเดียวกัน เช่น ฝูงปลาจำนวนมาก ลอยตายกันนับแสนนับล้านตัว หรือแมลงที่บินที่บินมารวมตัวในที่เดียวกันเป็นจำนวนมาก เพื่อรอคอยการตายพร้อมๆกัน คุณไม่ต้องเศร้าใจกับการจากไปของพวกเขาหรอก ที่จริงต้องยินดีกับเขาถึงจะถูก นักวิทยาศาสตร์บนโลกของคุณต่างตั้งสมมุติฐานในเรื่องนี้กันไปต่างๆนานา เหตุผลที่พวกคุณมักจะใช้กันคือการเกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมขั้นรุนแรงจึงทำให้สัตว์เหล่านั้นตายพร้อมๆกัน ที่จริงมันเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้น ไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงเลยสักคน พวกเขาไม่จำเป็นต้องมารวมตัวกันแบบนั้นหรอก หากเป็นการตายจากมลพิษของสิ่งแวดล้อม นี่เป็นการแสดงสัญลักษณ์ที่จงใจทำให้เกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียง พวกเขามาแสดงตัวตนในแบบที่เขาเลือก เป็นบนโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านกัน มันคือการมาเฉลิมฉลองร่วมกัน และเหตุการณ์ในทำนองนี้ก็จะค่อยๆทวีความถี่ในการเกิดมากขึ้นมากขึ้น แล้วแต่ความประสงค์ของพระองค์ว่าช่วงไหนจะเรียกคืนประเภทใดและกลุ่มไหน ซึ่งพระองค์จะทรงคัดเลือกสัตว์เหล่านั้นให้ดำรงอยู่บนโลกเพียงชนิดละไม่กี่คู่เพื่อที่จะสืบทอดเผ่าพันธุ์ของตัวเองในช่วงเวลาหลังจากการปรับเปลี่ยนโครงข่ายแม่เหล็กเสร็จสมบูรณ์ แต่กระบวนการคัดเลือกไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนที่ทำกับมนุษย์นะ พระองค์ก็แค่เลือกกลุ่มไหนสักกลุ่ม กลุ่มนั้นก็ต้องพร้อมที่จะปฏิบัติตามทันที คือไม่ต้องถามความสมัครใจก่อนแบบผมใช่ไหมครับ ผมพูด ใช่แล้ว นอกจากต้องถามความสมัครใจแล้ว มนุษย์คนนั้นยังต้องมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนอีกด้วย ถึงจะได้รับเลือก และตอนนี้คุณก็คือตัวแทนของพระองค์ ที่ไปทำหน้าที่สร้างคุณสมบัติที่เหมาะสมให้กับคนบนโลกของคุณ เพื่อให้พระองค์คัดเลือกอีกที เออ คุณรู้ทรครับ ผมมีความคิดผุดขึ้นมาข้อหนึ่ง จะขอถามคุณว่ามันเป็นความจริงอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าครับ เชิญถามได้เลยครับ คือผมเกิดความคิดขึ้นมาว่าคนที่เป็นตัวแทนพระเจ้าไม่ได้มีเพียงผมคนเดียว ไม่รู้ว่าความคิดของผมนี้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับ ในอดีตคนที่ได้รับคัดเลือกให้ไปเป็นผู้นำจิตวิญญาณจากพระเจ้าจะเกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่พร้อมกัน หรือพูดง่ายๆว่าพวกเขาจะอุบัติขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น จะไม่มีทางเกิดขึ้นหลายคนในเวลาเดียวกัน แต่เนื่องจากในปัจจุบันนี้ที่เป็นช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าวิกฤตที่สุด โลกจึงจำเป็นจะต้องมีผู้นำมากกว่าหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน โดยทุกคนจะต้องกระจายกันไปประจำการอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลก ดังนั้นสิ่งที่เป็นกระแสความคิดของคุณอันนี้จึงถูกต้องและคุณก็สบายใจได้เลยว่าไม่มีแค่คุณเพียงคนเดียว ขณะนี้พระเจ้าได้กำลังร้องขอต่อใครก็ตามที่ได้ยินเสียงของพระองค์ ให้เป็นตัวแทนของพระองค์ให้เขาเป็นเสมือนพระโอษฐ์ เป็นพระหัตถ์เป็นพระเนตรของพระองค์ ซึ่งถ้าเขาคนนั้นถ่อมใจลง ยอมนำเสียงที่ได้ยินนั้นออกมาแสดงเขาคนนั้นก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเป็นตัวแทนของพระองค์ทันที ขณะที่เรากำลังสนทนากันอยู่ ผมก็สังเกตเห็นว่าทุกคนที่อยู่ร่วมโต๊ะอาหารนั้นอิ่มกันหมดแล้ว ยกเว้นรุทรที่เขาไม่ได้กินอะไรตั้งแต่แรก ขอขอบคุณสำหรับอาหารมื้อเช้านี้นะครับ ผมกล่าวกับผู้ทำผู้มาทำอาหารที่บริการอาหารให้กับเรา จากนั้นพวกเราทั้งสี่ก็ลุกขึ้นพร้อมกัน ผมเห็นรูทร ฟรีทัส และเฮฟเฟ โค้งคำนักเล็กๆ ต่อพวกเขาผมจึงรีบทำตาม ขอบคุณทุกคนมากครับ พวกเราพูดพร้อมกัน หลังจากนั้นรูทรก็เดินนำหน้าเพื่อไปยังอาคารที่ตั้งบนชั้นดาดฟ้าตามเดิม ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยที่ขณะนี้คุณสามารถวิวัฒน์ตัวเองมาเป็นรูปธรรมชั้นสูงได้แล้ว รูทรพูดกับผมขณะที่เรากำลังเดินเข้ามาในตัวอาคารที่ใช้นั่งคุยกันเมื่อวาน เพราะอะไรคุณถึงคิดว่าผมเข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้แล้วครับ ผมถาม เพราะว่าคุณได้ยินและโต้ตอบกับเสียงในความคิดนั้นได้แล้ว ที่จริงมันไม่ใช่เสียงจากความคิดของตัวคุณเองหรอก มันคือการบอกของพระเจ้าที่สื่อสารมายังตัวคุณโดยตรง เรื่องนี้คือเรื่องที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเมื่อสักครู่ มันคือความรู้ที่จะพรั่งพรูออกมาอย่างไร้ขีดจำกัดจากจิตวิญญาณของเรา จริงหรือครับ ผมเข้าสู่สภาวะนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทันทีที่คุณรู้สึกถึงความโล่งใจ ความโล่งใจเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ที่แสดงออกมา ที่จริงมันเกิดจากการที่จิตวิญญาณของคุณ รู้ว่าตัวเองมาถึงจุดหมายมาถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดแล้ว มันเป็นการปลดเปลื้องพันธนาการที่เคยเหนี่ยวรั้งไม่ให้ไปไหนมานานถึง แปดหมื่น ปี อ้อ ผมนึกออกแล้ว ที่ผมรู้สึกแปลกๆขณะที่ผมอยู่เงียบๆคนเดียวในห้องนอน ผมยังคิดว่าจะมาถามคุณเหมือนกันว่ามันคืออะไร ผมพูด วินาทีนั้นแหละที่คุณเข้าสู่สภาวะแห่งปัญญาญาณ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหากคุณต้องการรู้อะไร คุณไม่ต้องไปถามใครต่อใครอีกแล้ว คุณจงถามเข้าไปในตัวคุณของคุณเอง แล้วคุณก็จะพบคำตอบ จงฟังมันอย่างตั้งใจและเชื่อมั่นว่า มันคือความรู้อันเป็นสัจธรรมที่มาจากต้นกำเนิดอย่างแท้จริง บัดนี้คุณมีเครื่องมือที่จะใช้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าโดยสมบูรณ์แล้ว ผมจะขออธิบายความรู้ที่คุณเพิ่งได้รับมาเมื่อสักครู่นี้เพิ่มเติมอีกสักนิด เกี่ยวกับการมีตัวแทนของพระเจ้าหลายๆคนในช่วงเวลาเดียวคือ เพราะตอนนี้โลกต้องการคนที่จะสามารถยกระดับจิตสำนึกเพื่อเข้าสู่โหมดที่ปลอดภัยเป็นจำนวนมาก พระองค์จึงอนุญาตให้มีผู้นำทางจิตวิญญาณหลายๆคนพร้อมๆกัน ตอนนี้มีบ้างแล้วหรือยังครับ มีหรือไม่มีไม่ใช่สาระสำคัญอะไร แต่ขอให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ครั้งนี้จะเป็นกรณีพิเศษมากๆ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่จวนเจียนจะสิ้นสุดเต็มที คือตอนนี้เมื่อใครคนใดคนหนึ่งตื่นขึ้นจากการหลับไหล ไม่ว่าจะด้วยการเลือกด้วยตัวเองเหมือนอย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ หรือจะด้วยการปลุกให้ตื่นขึ้นจากตัวแทนของพระองค์ ทันทีที่เขาตื่นขึ้น เขาคนนั้นจะได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของพระเจ้าไปโดยปริยาย สิทธิ์นี้จะเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เปรียบเสมือนว่าเขาคนนั้นได้รับการมอบหมายโดยตรงจากพระองค์เลยทีเดียว คุณอาจจะรู้สึกแปลกใจหากมีใครสักคนที่อยู่รอบข้างคุณ สามารถทำความเข้าใจสัจธรรมที่คุณกล่าวกับเขาได้อย่างรวดเร็ว จนเขานั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ตื่นได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็นำมันไปบอกกับใครต่อใครได้อย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน นั่นเป็นผลพวงจากการปรับโครงสร้างทางสนามแม่เหล็กที่ตอนนี้เริ่มส่งผลต่อคนบนโลกของคุณบ้างแล้ว ถ้าอย่างนี้เราก็มีโอกาสปลุกคนให้ตื่นได้ง่ายและเร็วขึ้นนะสิครับ ผมแสดงความเห็น ใช่ จะเริ่มมีบางคนที่ระแคง ระแคะระคายเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา เช่น การสามารถทำความเข้าใจสัจธรรมบางอย่าง การเกิดความคิดผุดขึ้นอย่างที่คุณเคยบอก และพอเขาได้ยินสิ่งที่คุณพูด เขาก็สามารถเชื่อมโยงทำความเข้าใจได้ในทันที แต่มันไม่ได้เป็นกับทุกคนนะครับ รุทรกล่าวสรุปตอนท้าย อ้าว ทำไมล่ะครับ มันไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์นี้หรือครับ ผมถาม ทุกคนได้รับสิทธิ์นี้อย่างเท่าเทียมกัน ยกเว้นเขาไม่ยอมรับสิทธิ์ ไม่เข้าใจครับ ผมพูด ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงโครงข่ายนี้ คนที่มีความเคยชินกับการคิดในด้านลบ เป็นคนโกรธง่าย เป็นคนที่ตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์และความรู้สึก เขาคนนั้นจะกลายเป็นคนที่มีความยับยับยั้งชั่งใจได้น้อยลงเป็นสองเท่า สังเกตง่ายๆว่าคนบนโลกของคุณในช่วงเวลานี้ บางคนสามารถทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้ง่ายๆ ถึงแม้ว่าสาเหตุของมันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ดังนั้น เวลานี้คุณจะต้องเผชิญกับคนสองประเภทคือ หนึ่ง คนที่พร้อมจะเข้าใจสัจธรรมที่คุณกล่าวในทันที อย่างง่ายดายและ สอง คนที่พร้อมจะฆ่าคุณได้ทุกเมื่อ หากเขาไม่สบอารมณ์กับคุณ โอ้ โอ้ โอ